อำเภอน้ำพองจัดโครงการคุณธรรมนำไทยห่างไกลยาเสพติดรุ่นที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ โครงการคุณธรรมนำไทยห่างไกลยาเสพติดของอำเภอน้ำพองจัดขึ้นเป็นรุ่นที่สองเป้าหมายให้เยาวชนผู้หลงผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสมัครใจหวนคืนกลับสู่สังคม นายสุชัยบุตรสาระนายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดค่ายบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโครงการคุณธรรมนำไทยห่างไกลยาเสพติดรุ่นที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนอำเภอน้ำพองวัดพุทธเกษมตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคน ดำเนินการโดยศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอน้ำพองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.และเทศบาลทั้งสิบสี่แห่งในพื้นที่อำเภอน้ำพอง ในการเข้าค่ายอบรมฟื้นฟูครั้งนี้แบ่งเป็นสองห่วง ห่วงแรกณวัดพุทธเกษม ห่วงที่สองเป็นกระบวนการชุมชนบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพโดยมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบลครอบครัวกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้ประสานงานพลังแผ่นดินติดตามพฤติกรรมสร้างความอบอุ่นเป็นกำลังใจให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเป็นที่ยอมรับของสังคมในหมู่บ้านชุมชนนั้นๆโดยโครงการคุณธรรมนำไทยห่างไกลยาเสพติดของอำเภอน้ำพองครั้งนี้มีพระวิทยากรจากพระครูสุตตะศาสนการรองเจ้าคณะอำเภอน้ำพองเจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำพอง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำพอง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน้ำพองและที่ทำการปกครองอำเภอน้ำพองเป็นวิทยากรให้ความรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ร่วมการอบรมขัดเกลาจิตใจไม่ให้หวนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก